สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะพี่ช้างก็จะเอาสูตรเด่นบนล่างของหวยพัฒนาลาวนะคะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะเรามาดูกันว่ามีตัวที่ถูกใจหรือเปล่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ความจริงนะคะพี่ช้างก็คิดว่าจะไม่เอาลงแล้วนะคะก็ลองเอามาให้ท่านผู้ชมดูสักสูตรนะคะว่าที่ช้างคำนวณนะคะว่าน่าสนใจหรือเปล่านะคะแต่ก็มีหลายสูตรที่ชนกันแล้วพี่ช้างก็เอาให้แต่ในกลุ่มเท่านั้นนะคะะที่นี่มาเรามาดูกันเอาหลักร้อยนี่บวกกันสองครั้งนะคะแล้วก็มาบวกแปดค่ะ อย่างนี้นะคะก็เป็นสิบหกเนาะ เป็นหกเป็นหนึ่งอย่างนี้ค่ะ อ่านี่จะเป็นงวดแรกเนาะที่เขาเข้านะมาดูงวดที่สองกันนะคะหกหกก็เป็นสิบสองค่ะเอาสองมาบวกสามนะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้าศูนย์นะคะ เข้าตรงนี้เลยนะ หน่วยบนหน่วยล่างนะคะ อ่ะวงไปหมดเลยนะคะตัวที่ คล้ายกันนะ อ่าทีนี้เอาศูนย์ศูนย์มาบวกสี่ค่ะก็ยังเป็นสี่ค่ะ อืม นี่เข้าที่ตรงนี้เลยนะคะ บางทีเขาก็เข้าหลักร้อยนะคะ อะไรเรียกว่าอะไร หลักหน่วยล่างเหรอ อ่ะทีนี้มาดูงวดที่สี่กันค่ะ อ่าสี่สี่ก็เป็นแปดค่ะเอาแปดมาบวกสามค่ะก็ลงท้ายเลขหนึ่งนะคะ อ่า หนึ่งหกนะคะถ้าเราเพิ่มแต้มนะคะก็เข้าตัวนี้นะคะ อ่าเข้าที่ หลักร้อยนะคะ อ่าสองสองบวกเก้านะคะก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ เป็นหนึ่งหกค่ะอ่างวดนี้เข้าที่หลักสิบนี้นะคะ เข้าที่หลักสิบบนค่ะ อ่าที่นี่เรามาดูงวดที่จะออกกันนะคะ งวดนี้พี่ช้างไม่ได้สรุปสามตัวบนนะคะบอกไว้ก่อนนะคะแต่ก็พี่ช้างลงไป อ่าตัวเลขวิ่งนะคะวิ่งบนล่างกันละกันนะคะที่เทียบชนกันนั้นนะคะจะเป็นสูตรหลักสิบบนนะความจริงจะเป็นสูตรสิบบนเราไม่ต้องไปเชื่อใจว่าเขาจะมาหลักสิบเสมอไปนะคะเราก็เอาไปวิ่งบนล่างกันละกันนะคะ ที่ชนกันเม็ดเดียวนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็จะให้ดูสูตรหวยพัฒนาลาวนะคะก็ยังเข้าอยู่นะคะสามงวดติดแล้วนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ เข้าสามงวดติดแล้วนะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูค่ะ เก้าเก้านะคะก็เป็นแปดค่ะบวกหนึ่งนะคะ ก็ลงท้ายเลขเก้านั่นเองนะคะ ชอบตัวไหนเอ่ยนะ ชอบตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวให้ดูย้อนหลังสักหน่อยนะ อ่าดูสิ อันนี้ลงให้แค่สูตรเดียวก็พอนะคะ เอฟ ซี ที่เหลือนะคะท่านใดที่สนใจก็เข้ามาในไลน์ในกลุ่มมาสอบถามในกลุ่มก็แล้วกันนะคะก็มีถูกกันอยู่ค่ะถูกกันนะคะแต่บางท่านก็เอาแค่ตัวเน้นนะคะเออบางทีเขาก็ออกตัวที่ตัวกันนะบอกไว้ก่อนนะคะบางทีเขาก็ออกตัวตัวเน้นนะคะ บางงวดก็มีเยอะนะบางงวดก็มีน้อยนะส่วนงวดนี้มีน้อยนะคะงวดนี้ตัวที่เน้นๆมีแค่สี่ชุดเองนะคะแล้วก็ตัวที่ตัวกันนะคะก็มีแค่สี่ตัวเองนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจนะคะที่เขายังเดินดีอยู่นี้นะคะก็รีบๆเข้ามาสอบถามก็แล้วกันส่วนที่หวยพัฒนาลาวก็จะออกวันที่สิบหกเช่นกันนะคะออกวันเดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูท้ายคลิปสักหน่อยนะคะ อ่าท่านนี้ก็ถูกอยู่นะคะอ่าแต่ว่าท่านนี้นะเขาก็ให้ค่าขนมนมเนยให้พี่ช้างละค่ะนะคะให้ทุกงวดเลยนะคะถูกทุกงวดให้ทุกงวดเลย เอฟ ซี ท่านนี้นะคะแต่เขาจะเป็นคนที่ใส่ทุกตัวที่พี่ช้างให้ค่ะแต่บางท่านนะคะเขาก็เอ่อไม่เอาตัวที่ตัวกันนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะที่เขาเข้ามานะ เป็นแบบนี้นะ งวดงวดที่อ่าอันนี้พี่ช้างขอพูดตรงๆนะ งวดแรกที่พี่ช้างให้ เอฟ ซี ไปไม่ถูกนะคะอันนี้จะเป็นงวดที่สองค่ะงวดที่สองนะคะส่วนสามตัวบนนั้นหวังอะไรเยอะนะคะ เอฟ ซี เขาเข้ายากนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาแต่สองตัวบนล่างก็พอนะคะส่วนอันนี้เขาเข้าที่ตัวนี้นะงวดนี้มีกี่ตัวประมาณ หกเจ็ด ตัวนะคะตัวเน้นประมาณห้าตัวนะคะงวดนี้เข้าที่สองตัวล่างนะคะอันนี้จะเป็นงวดที่สองนะ ส่วนงวดที่สามนะคะ งวดที่สามจะมีชนกันเยอะแบบนี้นะคะงวดนี้จะชนกันอยู่ประมาณสิบตัวค่ะพี่ช้างก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวเน้นเลยนะคะส่วนตัวกันนะคะก็จะมีประมาณนี้นะส่วนงวดที่ออกเอ่อ เก้าหกหกเก้านี้นะคะอ่างวดนี้ก็เข้าสองตัวล่างใช่ไหมคะงวดที่งวดที่สามนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะงวดที่สี่แต่ว่าเข้าสามงวดนะคะ อ่างวดที่สี่นะคะก็จะมีตัวตัวเน้นแบบนี้หกชุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี บางท่านก็เอาแค่เท่านี้นะคะก็ดีนะคะถ้าสมมติเราเอาแค่เท่านี้ถ้าเราเสียไม่ได้เสียเยอะนะแต่ถ้าเราถูกเราเราได้เยอะนะคะเออแต่ว่า เอฟ ซี ที่ให้ค่าขนมนมเนยให้พี่ช้างทุกงวดนะเพราะว่าเขาเอาทุกตัวเลยค่ะเอาทุกตัวเลยนะคะเขาใส่เท่าๆกันหมดเลยบางทีเขาก็อาจจะพี่ช้างก็บอกว่าให้เล่นเบาๆตัวตัวกันนะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะที่ส่งให้พี่ช้างทุกๆงวดนะคะก็ขอให้ท่าน ถูกนะคะให้ถูกแล้วได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยขอได้เป็นหลักแสนหลักล้านเลยนะคะงวดนี้นะคะท่านใดที่สนใจหวยพัฒนาลาวนะคะมีแค่แปดชุดเองนะคะสี่ชุดตัวเน้นนะคะสี่ชุดตัวกันนะคะทั้งหมดมีแค่แปดชุดนะงวดนี้มีน้อยมากที่ช้างเอามาชนกันสามสูตรนะคะ ก็ประมาณนั้นนะท่านใดที่ชอบหรือสนใจนะคะลองเข้ามาสอบถามดูนะคะเดี๋ยวพี่ช้างเอา ไลน์ ไอ ดี ทิ้งท้ายไว้นะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ อ่าแบบนี้นะ อันนี้จะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ อ่าชื่อ ไลน์ จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้อ่ะสมมติว่าหน้าตาแบบนี้ใครๆก็ก๊อปได้นะทำปลอมได้นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถที่จะทำปลอมได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ท่านผู้ชมก็ดูดีๆก็แล้วกันนะคะ อย่างเช่น ชื่อนี้หรือภาพอันนี้เขาก็ทำแบบให้มันคล้ายกับพี่ช้างก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ลองสอบถามดูดีๆนะ เอาให้มันแน่ใจว่าเป็นพี่ช้างหรือเปล่านะคะ เออ ทีนี้เดี๋ยวพี่ช้างให้ดูสูตรสักหน่อยนะคะ สูตรนะคะ อ่าจะให้ดูที่วิธีการเข้าของเขาก็แล้วกันนะคะ อ่า นะจะเป็นแบบนี้นะ สูตรอันนี้จะเป็นสูตรสองตัวบนล่างค่ะ ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสิบหกชุดนะ แล้วก็สูตรที่มีสิบห้าชุดพี่ช้างก็เอาตัวที่ชนกันเอามาเน้นให้ในกลุ่มนะคะ เอฟ ซี อ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ อ่ะอันนี้ทำไมพี่ช้างไม่ได้เอาไปวางไว้ในกลุ่มนะ เพราะว่าเขาไม่ชนกับคนอื่นก็เลยไม่ได้เอาวางนะ แต่ถ้าเอาทั้งหมดเนี้ยเข้านะคะ เข้านะ เข้าสองตัวบนล่างเลยนะคะ พี่ช้างก็เลยเอาตัวที่ชนไปวางเท่านั้นเองนะคะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ในกลุ่มด้วยนะคะเอ่อก็ เอฟ ซี ก็ถูกไปตัวนี้นะคะอ่าอย่างที่พี่ช้างเอาให้ดูเมื่อกี้แหละค่ะ สูตรนี้แหละค่ะนะ ก็เอาตัวตัวนี้ไปนะคะ อ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกสูตรนึงค่ะ อ่าสูตรนี้จะมีอยู่ประมาณสิบห้าคู่นะ เอฟ ซี สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นสองตัวบนล่างเช่นกันนะคะ งวดที่ออกงวดนี้ค่ะ เขาไม่มีตัวนี้นะ พี่ช้างก็เลยเพิ่มแต้มไป เขามีแค่สองตัวบนนะคะ พี่ช้างก็เลยเพิ่มแต้มไปอยู่สองแต้มนะ ก็เลยเออก็ลองมาปรับปรุงดูว่าเขายังเข้าอยู่นะ แต่ว่าเขาเข้าตัวนี้อยู่นะ แต่พี่ช้างจะเอาให้มันเข้าสองตัวบนล่างไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ เอาให้เข้าสองตัวบนล่างไปเลย งวดนี้มีตัวชนแล้วนะคะ สูตรสองตัวบนเดี๋ยวให้ดูค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสูตรสองตัวบนโดยเฉพาะนะคะ พี่ช้างเอาสองตัวบนอีกสูตรมาเทียบชนกับในนี้ เขาไม่มีตัวในตัวหนึ่งอ่ะ ไม่มีตัวนี้หรือว่าไม่มีตัวนี้ไม่รู้นะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้น พี่ช้างก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เขาไม่ชนใครอ่ะ ก็เลยไม่เอา เอาแต่ตัวที่ชนนะ อันนี้จะชนกันอยู่ประมาณสองสามสูตรนะคะ อันนี้สามสี่สูตรนะ อันนี้ก็ประมาณแค่สูตรสองสูตร พี่ช้างก็เลยไม่เอา เอาตัวที่ชนกันมากที่สุดเอาไปวางให้นะคะ ในที่สุดก็เข้าแค่ตัวนี้นะคะ แต่โซนอันนี้อีกสูตรนะคะ พี่ช้างก็จะเอามาปรับปรุงให้เขาเข้าบนล่างไปเลยนะคะ แต่ว่าบนยังเข้าอยู่นะคะ ยังเป็นสูตรเก่าเช่นกันนะคะ นี่ก็สูตรเก่านะคะ เอฟ ซี อันเมื่อกี้ก็สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้มีตัวปังๆ มีตัวเน้นๆแน่นอน ท่านใดสนใจเข้ามาสอบถามดูนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ